ม่ต้นถึงกับถอดสีเลย ราวกับรู้ว่าเกิดสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้ว วันนั้นเองพ่อแม่ไม่ดุด่า แต่พูดกับเสียงจริงจังว่า ต้องไปขอขมาเขาแล้วลูก รีบๆไปเลย พ่อพาเด็กทุกคนออกไปซื้อตุ๊กตาตากับยายคู่ใหม่ พร้อมน้ำแดงแล้วตรงไปที่ศาลท้ายหมู่บ้านทันที พวกเขาเดินทางไปที่ศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้าน ช่วยกันทำความสะอาด จัดของเซ่นไหว้ แล้วผู้ใหญ่ก็กล่าวคำขอขมาอย่างจริงใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดอีกต่อไป และเรื่องราวในครั้งนั้น ก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเขาทุกคน การทำผิดแล้วไม่ขอโทษ บางครั้งอาจไม่ได้จบแค่ตัวเรา แต่ส่งผลถึงคนรอบข้างด้วย และยิ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งต้องให้ความเคารพ นี่คือเรื่องจริงที่ลังฝังใจกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับ หลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ